แม่นบ่โอ้ถ่ายอยู่
บ่ได้ทาย
ถ่ายถ่ายถ่ายอ่ะ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นสูง ขึ้นสูงขึ้นสูง อ่า โอ้ สูงมากสูงมากสูงมาก สูงมากสูงมาก
ไอเดียนมาแล้ว
ถอยมาถอยมาไปไหนล่ะ <laughs> ถอยกลับขึ้นมา โอ้โห เออให้ตีลังกาไม่ได้ใช่ไหม ตีลังกาได้ไหม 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 ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ตาหนูขอเลย
ได้ไหมตีลังกาได้ไหม ขึ้นไปอีกขึ้นถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา เออ อืม เอาแล้วขึ้นขึ้นไหมเอาให้ให้น้องเฟสเด้ เฟสลองกดนิดนึงเฟสกดนิดนึง เฟสกดนิดนึง อ้าวลองดิเฟสกดนิดนึงเกดนิดนึง ปล่อยเฟสกดแล้วก็ปล่อยเออขึ้นดันขึ้นแล้วก็ปล่อย ดันขึ้น อ่าปล่อย ดันลง เออเป็นแล้วเว้ย ดันขึ้น ดันขึ้นอ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่าขึ้น ขึ้นขึ้นนะเออ ขึ้นขึ้นขึ้น อ่าเอามะนาวเราให้มะนาวกดว่าเฟสกดดีแต่ว่ามีม้วนหัวขึ้นด้วย
ก่อน
อ่าให้อ่ะโอ้ยไม่ได้หรอกมือเปื้อน <laughs> มือเปื้อนกดไม่ได้
หลัง
อ่ะตั้นตีลังกาได้ไหมไม่ได้เลยบ่ ได้ไหม โอ้ได้เมื่อกี้นะไม่ใช่หรอปึ๊บตีลังกา ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วถอยมาถอยมา อ่าถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมาไม่ต้องไปจับมันถอยมาเลย ดันถอยมา เฮ้ยอ่าสุดยอดเลยนะครับโอ้โหตีลังกาเมื่อกี้นะสักครู่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดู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  เอาไหมเอาไหมถอยไปทางนู้นถอยไปทางนู้นโอ้โห เอาขึ้นไปขึ้นไปเนินฟ้านิดนึง ให้มันเห็นท้องฟ้าหน่อยมันจะได้เห็นภาพชัดโอ้นี่ไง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 โอ้ โห เข้าป่าเข้าป่าถอยถอยถอยตกน้ำตกน้ำตึม <laughs> เรียบร้อย
ว่าตกน้ำ เจตนาให้มันตก
โอ้ย
ขอเล่นแน่
อืม อ่ะเอาไหมกดไหม
ว่างไว้
ได้ไหม
ตาตาเบิ้งตอนขึ้น สวยงาม
อืมต้องเฮ็ดไอ้นั่นด้วยนะปีกมันอย่ามันชนกัน
ตอนเอาวางไว้
อ่ะวางไว้อ่ะ อ่ะให้เฟส ดันให้เฟสดันขึ้นไหม ขึ้นแล้ว อ่ะให้เฟสมันขึ้นเด้เฟส ให้เฟสมันกดขึ้นเด้ เอามะนาวไปไหนอ่ะล้างมือบ่
อย่าอย่าอย่า
โอ้ โอ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ย เอา โอ้ม้วนรอบตัวนะม้วนรอบตัว คำนับก่อนคำนับก่อนสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับทำยังไงครับครับบางทีไง